โหรอบนี้เป็น Imposter ครับท่านผู้ชมฮะ สุดจัดเลยว่าเป็น Imposter น้องปลาง เรามี quest ตรงนี้ทำ quest ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ฆ่าใครดีนะ sabotage เลยว่าน้องปลาง ยังไงดี หาฆ่ากัน โอป้าทาชิเขายืน AFK ว่ะ เขายืน AFK ว่ะ จะไงดีวะเนี่ยไม่ใช่จะไปฆ่าใครได้บ้างวะ มีคนดูกล้องวงจรปิด เดินออกขวาเร็ว คือ พี่ทาชิเขา AFK เว้ยเขาไปไหนไม่รู้แล้วผมจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเขาตายตรงนั้นน่ะ ไม่ค่อยมีคนไปสังเกตหรอกเพราะว่ามันเป็นจุดแรกไงอ้าว ไอ้เชี่ยเราพูดว่าไม่มีใครสังเกต
What ทำไมมันไปเร็วแบบนั้นอ่ะ
ผม
อยู่ตรงห้องข้างหน้าเลยห้องข้างหน้ามี
เอาพี่ทาชิไปเข้าห้องน้ำ
เอ็กคอซีบิงแล้วก็โอป้าที่อยู่ ที่แบบออกมาช้าที่สุด
อย่างนั้นชัดเจน
เดี๋ยว
ที่สุด
ไม่รู้คือ ให้พูดก่อน
ชัดเจน
ว่าใครออกมา
ที่สุดคนที่อยู่กับโอป้าช้าที่สุดคนสุดท้ายคือ xcrosz ครับผม
อ้าว ไม่แต่ว่าตอนที่ออกมาพี่ทาชิเขายังไม่ตายเลยนะ ตอนที่ผมเดินออกมาเขายังไม่ตาย
แล้วใครนัวโหวตเร็วขนาดนั้น
นี่คุณจะตัดสินผมแค่นี้เหรอเนี่ย
ไม่หนู ไม่ตัดสิน
ikkiw ถามเราว่าเราจะตัดสิน ikkiw แค่นี้เหรอเนี่ย
เนี่ยเห็นอยู่นี่เห็นอยู่3คนแล้วก็แบบเอ๊ะเอะใจแบบจำเอาไว้ว่าต้องแบบไม่มีคนตายแน่เลยแล้วเดินขึ้นกลับไปดู
ไม่แต่เมื่อกี้คือจังหวะมันแบบมันพีคมากนะตรงที่พอเราลงมาแล้วอ่ะจำได้ปะมันปิดไฟฆาตกรคือปิดไฟเลย
แต่ว่า เมื่อกี้ขวาบนน่ะแจงแอบเห็นสีแดงกับสีเขียวอ่อนอยู่ด้วยกัน
ก็ผมไปทำไอ้นี่ไงส่องดูดาวผมกำลังจะส่องดูดาวก็โหวต
แต่คิวพูดเยอะนะอันนี้แบบแก้ตัวเยอะ
เอาก็ต้องแก้ตัวดิพี่ผมจะโดนโหวตอะผมจะโดนโหวต
ผม skip โหวตให้คุณอะผม
skip โหวตผม skip โหวตให้เพราะผมอยู่ทางซ้ายล่าง
เล็งไว้ก่อนเลย
เล็งไว้ก่อนเพราะว่าโอปาทาชิตายคนเดียวถือว่า ศพยังไม่มีค่าพอ
เฮ้ยเกือบแล้วท่านผู้ชม ออกช้าแม่งสวยจัดเลยว่ะ
ไอ้โหวตสีบิง
ใครก็โหวตสีบิงกวนท่า
เฮ้ยผมว่ามันไม่ชอบมาพากลแล้วเด้อ
เอ้ย
โอ้ยเกือบไปแล้วท่านผู้ชม เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอาไปทำ quest กันก่อนดีกว่าครับ เกือบครับ รอดได้ รอบนี้ น้องปลาน้องมาต้องฆ่าแล้วแหละต้องหาทางฆ่ามันนั่นแหละ โดยเฉพาะพี่แป้งเนี่ย โดยเฉพาะพี่แป้งเนี่ย คุณมาแอบอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ ฮะ ไปทำ quest ดีกว่า หลอกว่าทำ quest แต่จริงไม่ได้ทำนะครับท่านผู้ชม จะไปฆ่าใครดีนะมันไม่มีจังหวะฆ่าเลย sabotage หน่อยปะ sabotage หน่อยปะ นี่ sabotage ออกซิเจนมาก ทำเป็นขึ้นไปแล้วกัน นี่ทำเป็นสแกนปิด เพื่อความบริสุทธิ์ใจ ลาลา ฆ่าใครดีวะ เข้าปอดีไหมนะ เข้าปอดีหรือเปล่าอุ๊ยอะไรอะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรอะแป้ง
ใครเป็นไรครับ
ทุกคน
ฮะ
เชื่อหนูนะ เชื่อหนูสักครั้งชุดแจงมุดท่อ
เฮ้ยไม่
หรอ
ทำไมไปมุดท่อต่อหน้าแป้งงั้นน่ะ
พี่จะไม่ได้มุดท่ออะไรจะมุดได้ไงจะไม่ได้เป็น
เรียบร้อย
แจงมี quest ขุด
เฮ้ยแต่จริง
เพราะว่าเมื่อกี้
ตอนที่ทำ quest
แต่จริงพี่แจงไม่ได้เป็นนะครับเอาแล้วตอนนี้มีใส่นัว มีใส่นัวโหวตเลย
ไปอะไรพี่จะอยู่ในห้องต้นไม้
จุ๊บแจง จุ๊บแจงมุดไม่ได้
ไวเลย
พี่แจงมุดไม่ได้บอกเลย
งงเลยอ่ะ
พี่แจงมุดท่อไม่ได้พี่แป้งพลาดเราโคตรพลาดโอ้โหเราถ้าเกิดว่าโหวตสำเร็จ พี่แจงโดนฆ่าฟรีโดนฆ่าฟรีคนนึง
แน่ใจใช่ไหม
แน่ใจ
เออน้องปลางสวย
ล้าน
ล้านไปว่ะพี่แจงมุดท่อเฉย
โอเคแล้วแต่
พี่แจงมุดท่อพี่แจงมุดไม่ได้โอ้โหฆ่าฟรีรอบหนึ่งครับ
คนบริสุทธิ์เนาะเราอ่ะ
ฆ่าฟรีรอบหนึ่ง
เฮ้ยใครตะคลิปปะ
What the fuck อะไรวะเนี่ยโอ้โหพี่แป้งคุณ MVP มากบอกเลย
โอ้โหยอดนักสืบจิ๋วมาก
คุณสุดยอดคุณสุดยอด จิ๋ว พี่แป้งสุดยอด <laughs> ตอนนี้ไม่ขาดจัด หาจัดจัดเลยครับ ผมมี quest ทางซ้ายผมไปทำ quest ทางซ้ายก่อนแล้วกัน โอ้โหแต่ทางซ้ายคนอยู่โคตรเยอะเลยอ่ะ คนอยู่โคตรเยอะเลยน้องปางฆ่าใครสักคนได้ไหมเมื่อกี้เราสาฆ่าฟรีมาคนหนึ่งแล้วว่ะ ใครก็ได้ ใครก็ได้น้องปลางตัดไฟนี่ว่าแต่ตัดไฟให้มืดๆแล้วก็ ฆ่าเลยดีกว่าครับ ต้องหาจังหวะฆ่าให้ได้ตอนเนี้ย ดูห้องวงจรปิดกัน oporcony อยู่ห้องทางขวา ไม่มี quest อะไรตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราดับไฟนะ sabotage แล้วนะ เรียบร้อยดับไฟ ดับไฟแล้วก็ข้าวปอวิ เชี่ยเจอศพพอดี
ไวมากงานไวมากโอ้โ
โอ้โห
โอ้
ห
ย
ต้องโหวตแล้วนะ
ฆาตกรยังมี2 คนปะเนี่ยเดี๋ยว
ใช่มีชีวิตอยู่ 2 คน
เมื่อกี้ใครวะ
นะ
ก็
แอบซีบิง
ออกไปแล้วคนนึงไม่ใช่เหรอ ออกไปแล้วคนนึงไม่ใช่เหรอก็ฆาตกร
เฮ้ย
ไม่ใช่
เมื่อกี้
เหลือหนึ่งไง
ถ้าตายเยอะขนาดเนี้ย
โอ้
ตาย2 คนนะอันเนี้ย
ทุกคนเมื่อกี้ใครอะ
เอ้า
เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ
อะไรเมื่อกี้ใคร
เมื่อกี้แป้งอยู่ตรงไหน
โอ้ my god
สีอะไรใจเย็น
หนูอยู่ คือมีคนแฉวบพี่กิต คือรูดปื๊ดเลยพี่กิตไปแล้วพี่กิตยังยืนอยู่แล้วฉันก็กด
ตรง
report แต่ฉันอะไม่เห็นว่าใคร
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงข้างล่างจรวด
แต่เราฆ่าโอปอได้แบบเนียนๆไม่มีใครเห็นเว้ย
เฮ้ยใครวะ
ไม่พี่ฆาตกรมันต้องเหลือหนึ่งคนดิถ้าเกิดพี่แป้งบอกว่าพี่จุ๊บแจงมุดท่อ
ตรงไหนนะเดี๋ยวนะ
ใช่ฆาตกรเหลือหนึ่งคน
เขาโหวตออกไปแล้ว แล้ว
แต่นี่แบบฆ่าไป2นะ
ใช่ป่ะใช่ดิ
ใช่ใช่เพราะว่าฉันว่า cooldown มันน้อยตอนนี้ cooldown มันน้อย
เหรอครับครูดาวเท่าไหร่ตั้งไว้เท่าไหร่อะ
น่าจะ 30ป่ะ
ผมว่าคิว
เนียนๆไป
30 หรือ25 คิว
ทำไมเป็นผมอ่ะ
มันถามเนี่ย
ตอนนี้คือฉันไม่รู้ว่าใครไม่รู้
มันเนียน
เดี๋ยวผมถามผมก็ผิดเหรอวะ
ว่าใครจริงๆ
ไม่เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนก่อน
นี่ยิงจรวดแบบเห็นมีส้มก็อยู่ด้วยสมณีก็อยู่ตอนนั้นนะตอนที่ยิงแล้วก็ขึ้นมาไอ้นี่น้ำมัน
อ๋อ ขอให้เชื่อฉันสักครั้ง
อีกแล้วเธอ
มนุษย์
แล้วเหรอ
ปั่นปะเนี่ย
อีกแล้ว
เอาพูดมา
ขอให้เชื่อฉันสักครั้งถ้าต้าบอกว่าเมื่อกี้ตรงจรวดมีสุมณีวีวีอยู่แล้วก็ขอให้เชื่อฉันสักครั้ง
ว่าพูดก่อน
มันนั่นแหละ
เชื่อ
จริงปะเนี่ย
มันไปอยู่ได้ไง
ผมว่าพี่แป้ง
สีฟ้า
ไม่
อะเอาพี่แจงออก
พี่แป้งปั่นอยู่นะ
เออผมว่าพี่แป้งเอาพี่แจง
แต่
ถ้าไม่ใช่นี่คือแป้งก่อนนะ
ออก เว้ย
ไม่
ใช่
เชื่อฉันสักครั้งถ้าไม่ใช่ปางหัวฉันได้เลย
ผมว่าพี่แป้ง
เพราะว่าตรงนั้นไม่มีใครเห็นนะแล้วมีแต่เจ้อะ
เว้ย
โอ้โหเจ้
เพราะเขาเหมือน
เฮ้ยถ้าไม่ใช่
เอาพี่แจงออกอ่ะ
มันไม่ใช่ฉัน
โอ้โห
อุ้ยรอดอุ้ย
โอ้ยระวังไอ้ปางไว้นะทุกคนระวังไอ้ปางไว้
รอด รอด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 เกือบแล้วต้องไล่ฆ่าแล้วตอนนี้ เมื่อกี้เหลืออีกคน1 2 3 4 5 6ถ้าฆ่า2คนก็ชนะแล้วดิ1
ตาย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 
2 3 4 5 6เนี่ย double kill ก็จบแล้ว เดินคู่กันเลย เดินคู่กันเลยน้องปังเดินคู่กันดิเดินคู่กันเลยเนี่ย double kill ก็จบแล้ว double kill ก็จบแล้วเนี่ย เชื่อจะส่งซิกไงดีวะ อะไรอ่ะ
What
เกิดอะไรขึ้นครับ
จะรีบกดก่อนที่มีคนตายฉันเห็นแบบนี่ไปอยู่ห้องแอดมินเจอแค่คนแค่3 คนและมีคนโผล่มา ห้องออฟฟิศ2แล้วก็ไปทางซ้ายโผล่ไปทางซ้ายคนหนึ่งทางซ้ายมีใครอยู่บ้าง
เมื่อกี้ฉันไปแก้ไฟ
ใช่
หนู
ทาง
ผมอยู่
รออยู่
ซ้าย
กับแป้ง
ที่ปุ่มกด
แป้งเดินไปแก้ไฟ
พี่แป้งอยู่กับใคร
อยู่กับผม
พี่อยู่คนเดียวแก้ไฟอยู่คนเดียว
ไม่ตอนแก้ไฟคนเดียวแต่ผมมาเดินมาทีหลังแล้วเห็นว่าแป้งแก้ไฟ
มีน่ะ งั้นพี่โมหรือเปล่า
ไม่ใช่
ฆาตกรยังมี2 คน
คนเดียวดิฆาตกรออกไปแล้วคนนึง
ฆาตกร เหลือคนเดียวแล้วกีตาร์เหลือคนเดียวแต่ว่า
เนาะ
cooldown มันน้อยเชื่อฉันว่าสุ่มนีวี
ไม่แต่นี่ เห็นว่า
สุดยอดพี่แป้งพี่สุด
วี
แอดมินอ่ะก็ตอนที่ดูอ่ะมันมีคน 3 คนและอีก
ยอดสุดยอดพี่แป้งพี่แป้งโคตร MVP ฆาตกรเหลือแค่คนเดียวนะครับผม
เหมือน มีคนโผล่ขึ้นมาไปทางซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะมันต้องมีคนเป็นแน่นอนคนหนึ่ง
มุด
บุ๋ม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 
ใช่
แต่ว่าหนูอ่ะ
อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมา
ถ้าพวกแกไม่เชื่อฉันแกจะเป็นศพนะ
เฝ้า หนูเฝ้าอยู่ที่ห้องกดปุ่มอ่ะ กับพี่คิว
ฉันกดไปแล้ว
skip ก่อนก็ได้
กดใครพี่กดใครเนี่ย
ใช่หนู
ทางซ้ายมีใครมั่งนะ 2คน
ไม่เราไม่ควร skip ฉันเห็นอย่างชัดเจนมีเป็นพยานเป็นล้านคนที่
ใคร
ไหนตอนแรกบอกไม่เห็น
เห็นว่าสุ่มนีวีวีก็ฉันมีพยานเป็นล้านคน
ใครคือล้านคนของเจ้
ใครวะ
พี่อ่ะชอบโบย
เห็นไหมเจ้มั่ว
คนในไลฟ์ฉัน
โบย
ผมว่าพี่แป้งว่ะเชื่อป่ะพี่แป้งโคตรโบยเลยผมว่า
อะไรอะไรวะเนี่ย
โบยเกินไปอ่ะ
พี่แป้งว่ะ ครับ
คิวแกระวังนะไอปลามันจะดึงมีดจากหัวแกแล้วเอามาปาดคอแก
<laughs> ชิบหาย
แกระวังนะ ถ้าเอางี้ให้เชื่อพี่สักครั้งถ้าปางไม่ได้เป็นบวชพี่ได้เลย
ครับ
งั้นเอาเจ้ออกก่อน
ได้
ไม่ได้ผมว่าพี่น่าสงสัยกว่า
แล้วค่อยโหวตหนูก็ได้
แล้วทำไมต้องโหวต
ปางเหรอ
แล้วเอาเจ๊ออกก่อนแล้วค่อยโหวตปางอ่ะ
โหวตเจ้ออกก่อนแล้วโหวตหนูเพราะว่าเจ้โบยทุกคนเลย
เอ้ยแต่จุ๊บแจงเมื่อกี้จุ๊บแจงก็รับสารภาพแล้วนะว่าจุ๊บแจงโหวตตัวเองนะ
เออ
ทางซ้ายมี
พี่ไม้คนที่น่าสงสัยที่สุดอะพี่
พี่ไม้
อ๋อโหรอดรอด
อะไรกันครับเนี่
รอดโอ้โหรอด
ย
รอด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 
เหมือนคนไม่อยากจะรอดกันนะครับ
รอดรอดรอด แม่งโคตรเสียวเลยตานี้
กดเลย
เด้อ เขา sabotage แล้ว รีบไปแก้ไฟเร็ว โห cooldown มันไม่ได้สั้นเลยเว้ย cooldown แม่งอย่างนานเนี่ยกว่าจะฆ่าได้ กว่าจะฆ่าได้อ่ะ โอเคเสร็จละ ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้เออปิดประตูไว้ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้ ปิดประตูไว้อย่าไปเปิดอย่าไปเปิดอย่าไปเปิดน้องปรางเราต้องฆ่าแล้วน้องปราง ต้องฆ่าแล้วน้องปราง ไม่งั้น quest จะเสร็จนะ โอ้ยอะไรวะ
What
เอาอะไรครับเนี่ย
ปุ่มมันนี่วิ่งหาผมทำไม
น่ะ
ผมจะมากดปุ่ม
เขาจะวิ่งมากดปุ่ม
ต้องมากดปุ่มเหรอ
อืม
ทำไมเพราะ
ก็ทำไมอะครับ
ไม่รู้
ผมยังไงผมไม่เชื่อใจคุณ
ก็เห็นคุณบอกว่าจะให้กดปุ่มอ่ะ
เออ
อะไรวะเนี่ย
ก็คุณบอกให้กดปุ่มอ่ะ
จะจบไหมวันนี้จะจบไหมจะจบไหม
โอ้ยโอ้ย
ใคร แล้วไม้กดทำไม
ผมตกใจสุมนีวิ่งไล่ผมผมก็เลยวิ่งขึ้นไปกด
อ่ะแล้วสมณี
พี่ไม้
ปุ่มแม่งเลย
ไม่อะไรหนูวิ่งมากดปุ่ม
พี่ไม้หนูให้โอกาสพี่ไม้อีกแค่รอบเดียวชีวิตพี่ไม้อะใกล้จะดับสูญแล้วพี่ไม้โหวตมัน
อ่ะ
พี่ยังมีชีสบนหัวอยู่
บ้าบอจริง
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จบวะ
ไปเถอะผมอยากเล่นแล้ว
คือฉันเบื่อมากฉันบ้าบอมาก
โวยใครก็ได้เนี่ย
ฉันปวดหัวมาก
โหวตเจ้
อ้าวเรียบร้อย
อ้าว
เอาพี่แป้งออกฟรี
ลาก่อย
ปวดหัว
ใครโหวตวะเนี่ย
เอาไม่ใช่เอ๊ะทำไมไม่ใช่นะ ทำไมไม่ใช่นะ ทำไมไม่ใช่นะ40 วิครับท่านผู้ชม40 วิครับ กดแล้วว่า โอเคสวย ออกซิเจนอีกรอบหนึ่งได้ปะ
ทุกคนครับ
ครับ
ครับ
โหวต ikkiw ครับ
ใช่ xcrosz
ทำไมครับ
คิดว่า xcrosz ตั้งแต่แรก
ทำไมครับ
มันไม่แก้ sabotage ครับ
แก
กีตาร์เป็น
ผมสแกน
แล้วคิวอ่ะ
พยาน
แล้วผมสแกนแล้วผมกดค้างเลย
ตามพี่ เหมือนจะฆ่าพี่เลย
ผมจะฆ่าพี่ได้ยังไงผมมาสแกน sabotage
เนี่ย แล้วจะวิ่งตามพี่ทำไม
เมื่อกี้อีกเสาหนึ่งใครสแกน sabotage
พี่ไม้คนเดียวเลยพี่หนูว่า
อีกเสาผมจิ้มค้างตั้งแต่ต้น
ต้า ต้า อ๋อ
อ่า
แล้ว
ผมก็จิ้ม
ใช่
สมมณีอ่ะยืนมองผมอยู่
ค้างผมจิ้มค้างเหมือนกัน
อ่าใช่
พี่โมอ่ะมองต้าอยู่
เขาโกหกฝั่งซ้ายโกหกครับ
ใช่ เอ็
กด
ฝั่งซ้ายโกหก
กคอร์ส หมวด
เชื่อ
ไอ
เอ็กคอร์ส
ผม
ผมจะ render คลิปให้คนดูเดี๋ยวนี้เลย
ตอนคิวมันยังวิ่งไม่ถึงอ่ะมันขึ้น1/2แล้ว
ใช่
อ่ะ
แต่ต้าเป็นคนกด
แล้วพอคิว แล้วพอคิววิ่งไปถึงอ่ะแล้วกีตาร์วิ่งไปถึงอีกอ่ะมันก็ยังไม่กดอีกเว้ย
โอ้โหคุณแม่ คุณแม่โคตรรวมหัวเลย
ต้าเป็นคนกดจริงๆแล้วเอ็กคอร์สอ่ะก็วิ่งตาม
คุณแม่โคตรรวมหัวกันเลย
นี่ก็เลยแบบพยายามไปหาพี่โม่เพราะแบบเอ็กคอร์สจะฆ่าพี่แน่นอน
คุณไม่โคตรรวมหัวกันเลยโถเอ้ย
รู้
มันช้ามาก
เอ็กคอร์ส
ไม่ใช่ผมที่ไหน
ไปซะไปซะ
ไปซะ
โอ้โหอะไรวะ โอ้โห
ใช่ปะเนี่ย
มันต้องใช่สิ
ผมไม่จบอ่ะยังอีกเหรอ
เอาเจ๊ง
เฮ้ยบอกแล้วค่ะมีสอง
ปางรีบ sabotage ไปอ่ะ ไม่งั้นได้ฆ่าแล้วโอ้โหนิดเดียวเฮียแม่งเล่นยากกว่าตอนเนี้ย ยากจะจัดเลย ปางสู้ๆปางต้องทำได้ปาง ทำได้ เฮ้ยกูไม่โกหกคนไม่ขึ้นจริงๆอย่างนี้มันกดปุ่มเรียกได้อย่างนี้ฆาตกรจะฆ่าได้ยังไงวะถามจริง ฮะถามจริง ถามจริงฆาตกรจะฆ่าได้ยังไง อย่างนี้มันก็ไม่จบหรอกอย่างนี้อ่ะครูดาวโคตรนานโห40 วิ ดับไฟวะดับไฟแล้ววะดับไฟแล้ววะฆ่าดิฆ่าดิปลางฆ่าดิดับไฟแล้ววะปลางฆ่าดิ ไม่ฆ่า ดับไฟแล้วไม่ใช่หรอ ฆ่าได้ปางฆ่าได้ หนัวฆ่าก็ได้เนี่ยหนัวฆ่าเลย หนัวฆ่าเลย ปางต้องฆ่าแหละ คือเขาเดินด้วยกันอย่างเงี้ย
ว่าแล้วมันต้องมีคนตาย
ยังไงยังไง
ใคร มองไม่เห็น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แต่เมื่อกี้
กูใครวะเนี่ยสมณี
สมณีแหละ
หนูไม่ได้ทำ
เมื่อกี้สมณี
ไม้
ยืนคู่กับผม แล้วอยู่เขาก็เดินถอยหลังแล้วชาโม่ผมเห็นชาโม่ส้มๆข้างหลังไวๆแล้วชาโม่ก็เลือดปิด
ไอ้เหี้ย
แอะ
ลุ้นจัด
อืมไม่ใช่หนูอะ
คนลุ้น
แล้วแต่พี่
มีแล้วแต่พี่ด้วยวะ
หนูมองไม่เห็นเหมือนกัน
คนลุ้น
เฮ้ย
แล้วพี่มองเห็นได้ไงอะ
ต้ามองเห็นปะล่ะ
ฮะ ไม่เห็นแต่นี่ถอยหลังเดินกลับมาก็คือสมณีทางหลังท้าย
มองเห็นปะล่ะ
เฮ้ยคนลุ้นไอ้นั่น
เธอเป็นปะเนี่ย
ไม่เป็น
อย่าโกหก
อยู่หน้าสุดเลย
พี่ไม้
แต่คือ
นอน
ไม่
หนูอะหนูขอโทษนะแต่ว่าหนูอะสงสัยพี่ไม้ตอนที่อันนี้คือหนูแค่สงสัยนะตอนที่กด
นอกบ้าน
sabotage ครั้งแรกที่มันต้องไปสามฝั่ง คือพี่ไม้เขายืนอะแล้วหนูไม่แน่ใจว่าฝั่งพี่หรือฝั่งพี่คิวที่ฝั่งนั้นอะที่มันกดขึ้นหนึ่งอะ แต่หนูเห็นพี่ยืนนานไง
แต่ไม่ยืนได้ไงผมลืมปิดไมค์ ไม่ปิดไมค์อยู่
อันแดะอันแดะ
แอะ อย่าโกหก
เฮ้ย
ผมว่าสมณีว่ะ
หนูว่าพี่ไม้ว่ะพี่กีตาร์
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
คืออะไร
และใครโหวตฉัน
เดี๋ยวโหวตตัวเองทำไมอ่ะ
ไม่พี่ต้าไม่ได้โหวตตัวเองมีคนโหวตต้า
บทสลับกันบทชี้แบบนึกออกว่าชี้เป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ชี้เป็นสามเหลี่ยมเว้ยเหี้ย
อย่าลืมปิดไมค์นะ
ไอ้เอ้ยคนลุ้นเลยน้องปลางน้องปลางสู้ น้องปลางสู้เขานะลูก น้องปลางออกซิเจนน่ะ sabotage ไปดิ แล้วใครเขาปิดประตูวะเนี่ย ต้องฆ่าให้ได้แล้วหนึ่งคนแล้วแหละคือต้องเดินด้วยกันน่ะจะชนะแล้วปลางขออีกแค่คนเดียวปลาง เชียเขาจะไปกดปุ่มแล้วปลาง ปลางก็จะไปกดปุ่มแล้ว ปลางก็จะไปกดปุ่มแล้วปลางต้องฆ่าให้ทันนะปลาง
อ่ะแก้ตัว คุณเหลือกันแค่นี้มึงยังไง
อืม
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้อ่ะ
เปิดไมค์นะครับ
ผมว่าไม่ใช่ครับ
ว่าไงครับ กดเลยดีกว่า
หนูโหวตพี่ไม้ละกันเมื่อกี้หนูโหวตพี่ไม้ไป
โหวตสมมณี
แล้วแต่พี่เลย
ไม้แกโหวตฉันเหรอ
ไม่ได้โหวตทั้งหมดสมณีนี่
แล้วเมื่อกี้ใครโหวต
สมณีบอก
หนูโหวตพี่ไม้
โอ
จะโหวตฉันแล้วไปโหวตค้นนั้นหรือเปล่า
จีจีสัตว์
<laughs>
จะได้อยู่แล้ว โอ้โหพี่ครูดาวไปโคตรนานเลยพี่
ลืมปรับลืมปรับ
ครูดาวโคตรนาน
yes โอ้โห